ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม น้ำมา สวยด้วยค่ะเด้อ ชมวิว บรรยากาศตอนเย็นเย็น สดชื่นพี่น้องค่ะ ตามแม่น้ำคลอง ตามแม่น้ำคลอง วิวทิวทัศน์ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะเด้อเหมือนยายเหมือนนี้ก็ เก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆชมอีกแล้วค่ะ ชมวิว สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะเด้อเหมือนยายเหมือนนี้ก็ เก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆชมอีกแล้วค่ะ ชมวิว กำลังลอย น้ำมา เป็นลอยน้ำมาเป็นกอเลยพี่น้อง นั่งชมวิวพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศ ใต้สะพานพี่น้อง มารับชมเนาะค่ะเนาะ ยายกับบ่มีหยังดอก เอาแต่ภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ชมวิวทิวทัศน์สวยๆจ้า สดชื่น ผักตบชวา เป็นสีลอยมาน้ำน้ำพี่น้อง ชมวิว วิวทิวทัศน์ มีตัวอะไรเนาะ ผักตบชวาลอยอยู่ทิวทัศน์พี่น้องจ๋า วิวทิวทัศน์ ผักตบชวาลอย ตามแม่น้ำคลอง สดชื่น กำลังลอย วิวทิวทัศน์ อากาศเย็นสดชื่น น้องเอ้ยเอาภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆชมวิว สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อเหมือนยายเหมือนนี้ก็ เก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆชมอีกแล้วค่ะชมวิวที่ ตามแม่น้ำคลอง อากาศเย็นสดชื่น น้องเอ้ยเอาภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆชมวิว น้ำมา ฝนตกน้ำกำลังขึ้น ผักตบชวาลอย ผักตบชวา เป็นสีลอยมานำน้ำพี่น้อง ชมวิว วิวทิวทัศน์ สวยด้วยค่ะเด้อ ชมวิว บรรยากาศตอนเย็นเย็น สดชื่นพี่น้องค่ะ เป็นลอยน้ำมาเป็นกอเลยพี่น้อง นั่งชมวิวพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศ ใต้สะพานพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะเด้อ มื้อใหญ่มื้อนี้ก็ เก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆชมอีกแล้วค่ะ ชมวิวที่ ผักตบชวาลอย ผักตบชวาลอย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะเด้อ มื้อใหญ่มื้อนี้ก็ เก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆชมอีกแล้วค่ะ ชมวิวที่ ตัวอะไรเนาะ ตามแม่น้ำคลอง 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 สวยด้วยค่ะเด้อ ชมวิว บรรยากาศตอนเย็นๆ สดชื่นพี่น้องค่ะ มีตัวอะไรเนาะ ตามแม่น้ำคลอง อากาศเย็นสดชื่น น้องเอ้ย เอาภาพสวยๆ มาให้เพื่อนๆ ชมวิว